จริงๆ แล้วคลิปที่จะลงในวันนี้นะครับต้องเป็นเรื่องของเจดอนซานโชเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะฮะแหมพูดชื่อนี้นี่หลายคนนี่ถึงขนาดเอียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมกลัวว่าคนดูเนี่ยจะเบื่อนะครับผมเลยพักบ้างนะครับเรื่องของซานโช เผอิญนะครับว่ามันมีประเด็นครับหลังจากจบฟุตบอลและกระชับมิตรทีมชาติก่อนศึกฟุตบอลยูโรนะครับ เป็นเกมที่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยพบกับโรมาเนียเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีสถิติเกิดขึ้นกับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเขาคนนั้นครับคือท่านเซอร์นะฮะใจเย็นยัง ด็อกเตอร์มาคัส แรชฟอร์ด MBE นั่นเอง หลังจากผ่านพ้นฟอร์มการเล่นสุดน่าผิดหวังซะเหลือเกินนะครับ ในนัดชิงยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งผมต้องยอมรับนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่นัดชิงเท่านั้นครับฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของแรชชี่เนี่ยตกลงไปอย่างน่าใจหาย ถึงแม้ว่าจะมีสถิตินะครับยิง 21 ประตู 15 แอสซิสต์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเรื่องของเกมบุกเนี่ยประสิทธิภาพเป็นรองเพียงแค่บรูโน่ แฟร์นันเดสคนเดียวถ้าวัดจากประตูนะครับแล้วก็จำนวนแอสซิสต์แต่ปัญหาการตัดสินใจนะครับเลือก short play การเล่นที่ยังแก้ไม่ตกสักทีอาการบาดเจ็บนะครับที่เรื้อรังนะฮะติดตัวทำให้ฟอร์มการเล่นนะครับรวมถึงการลงซ้อมน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานอกจากนี้ยังมีเรื่องของนอกสนามนะครับปัญหาเลิกกับแฟนที่คบมา8 ปีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงกับทางตัวของแรชฟอร์ดเองแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทีม หลังจากผ่านพายุลูกใหญ่มานะครับแรชฟอร์ดเนี่ยมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายครับท่ามกลางเสียงคัดค้านมากมายนะฮะเพราะถ้าเกิดสมมติว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยเข้ารอบลึกต้นซีซั่นนะครับมาคัส แรชฟอร์ดจะไม่ได้อยู่ช่วยสโมสรอีกสักพักหนึ่งเลยครับแล้วมีโอกาสที่จะต้องพักนานกว่ากำหนดที่คาดคิดเอาไว้ด้วย สมมุตินะครับสมมุติว่าแมนยูปิดดีลซานโชได้สำเร็จนะครับปัญหาเรื่องตัวรุกฝั่งซ้ายก็คงไม่ต้องกังวลมากนักเพราะคุณต้องไม่ลืมนะครับว่าอองโทนี่มาซิยาวเนี่ยยังอยู่กับทีม กลับมาที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมาคัส แรชฟอร์ดได้รับโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมพาเพื่อนลงสนามนะฮะหลายคนได้สงสัยนะครับว่าทำไมแจ็ค กรีลิชถึงไม่ได้รับโอกาสนั้น อาจจะมาจากการที่แรชฟอร์ดมีประสบการณ์ติดทีมชาติมามากกว่า และนอกจากนี้นะครับแกเรธ เซาเกตอาจจะมองว่าถ้าเกิดให้โอกาสแรชฟอร์ดในวันนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มสถิติหนึ่งให้กับตัวแรชชี่เองด้วยนั่นคือสถิติเป็นกัปตันทีมผิวสีที่อายุน้อยที่สุดของทีมชาติอังกฤษ ด้วยจำนวนนะครับ23 ปี 218 วันทำลายสถิติเดิมของโซแคมเบลที่เคยทำไว้เมื่อปี 1998 นะครับในเกมนัดพบกับเบลเยียมในวัย 23 ปี 248 วัน นอกจากนี้นะครับมาคัส แรชฟอร์ดยังสามารถทำประตูที่ 100 นะครับของตัวเองนะฮะในการเล่นฟุตบอลอาชีพได้สำเร็จด้วย โดยลงสนามไปทั้งหมด 312 นัด ยิงไปทั้งสิ้น 100 ประตู กับอีก 62 แอสซิสต์ โดยแบ่งเป็น 88 ประตูนะครับ ในนามสโมสร แล้วก็ 12 ประตูในนามทีมชาติ และถึงแม้ว่าจะสามารถทำประตูได้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีจังหวะทำเสียของอยู่ ยกตัวอย่างเช่น แจ็คกิลิตจ่ายบอลมา แทนที่แรดฟอร์ดจะยิงนะครับ แม่งกลับเลี้ยงบอลนะ แล้วก็เสียบอลจนได้ในกรอบเขตโทษ หรือจังหวะกระชากพาบอลไปได้สวยแล้วนะครับ ทุกอย่างกำลังจะ perfect แต่กลับตกม้าตาย ยิงด้วยเท้าซ้าย ที่มักที่จะทำได้แย่เป็นประจำนะครับไอการยิงด้วยบอลเท้าซ้ายเนี่ย และคราวนี้ก็เป็นแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งพอน้องแกนะครับเล่นยิงเบี้ยว หลุดกรอบไปซะแบบนั้น ในฐานะที่ผมเป็นแฟนบอลทีมชาติอังกฤษนะครับ เรียกได้ว่าเชียร์ทีมชาติอังกฤษมาเนี่ยนานกว่าแมนยูอีก ผมยังคิดว่าแรดฟอร์ดเบียดตัวจริงลำบากครับ และน่าที่จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น เอาไว้ลงมาพลิกเกม เวลาที่พื้นที่มันเปิด แต่ผมก็ยินดีไปกับน้องมันด้วยนะครับ ที่สามารถยิงประตูได้ครบ 100 ลูก ในอาชีพการค้าแข้งตัวเองได้สำเร็จ ด้วยวัยเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น และถึงแม้จะมีคนดูถูกนะครับว่าเฮ้ยแรดฟอร์ดมันยิงได้จากจุดโทษหรือเปล่า แต่ท่านผู้ชมครับ เฮนเดอร์สันเนี่ยทำให้เห็นแล้วนะครับว่าจุดโทษมันยิงเข้ากันง่ายๆซะเมื่อไหร่ล่ะ ซึ่งตัวผมก็สงสารเฮนเดอร์สันนะครับ เพราะว่าโดนนักลงทุนเนี่ยทัวร์ลงไปเมื่อคืนนี้ โอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมยินดีด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะชมบ้างนะครับบ่นบ้างตามภาษาแฟนบอล แต่เด็กคนนี้เนี่ยมีอะไรไหมผมแปลกใจเสมอครับ ทั้งจังหวะมหัศจรรย์แล้วก็จังหวะหน้าเขกบาล อายุ 23 ปี 100 ประตู กัปตันแรดฟอร์ด พยายามต่อไปนะไอ้น้อง พี่ยังเชียร์อยู่นะเว้ย